สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ สวัสดีในช่วง5 โมงกว่าๆนะครับ หลังเลิกงานนะครับ มื้อนี้ก็ขี่รถผ่านสวนมะเขือเทศนะฮะก็เป็นทางกลับบ้านนะครับ ก็สิพาพี่น้องแวะเบิ่งสวนมะเขือเทศนะฮะเขาเจ้าปลูกแล้วก็ ขายเองอยู่หน้าสวนนำนะฮะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ มะเขือเทศข้างทางนะครับ ก็เป็นตู้หยอดอัตโนมัติเนาะนะครับ แบบนี้นะ หยอดแล้วก็ เท่าใดนี่300 เยนนะครับ เป็นตู้ขายแบบนี้นะฮะ พี่น้องผู้ใดบ่ทันเคยเห็นก็สิพามาเบิ่งพร้อมกันเนาะนะครับ300 เยนได้มะเขือเทศ พร้อม ได้ผักสลัดพร้อมกัน ก็ว่างั้นผม หยอดเขาให้หยอดแต่เหรียญ100 เยนนะฮะ เอา เป็นตัวใด หนึ่ง สอง ได้แต่100 เยน50 เยนบ่ได้นะ มีเงิน200นะ ได้ซื้อของบ่น้อนี่ โอ้ ได้200 เยนได้อันนี้ฮะ ได้มะเขือเทศน้อยอยู่ หยอดเข้าไปในนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็เปิดนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงขึ้นมา200 เยนนะครับ เงินไทยเราก็ประมาณ60 บาทจ้ะ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง60 บาท โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะนะครับฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ พาเบิ่งอิหยังแปลกๆที่ บ้านเราอาจจะบ่มีนะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ